Windsor Cleaner ตัวนี้เป็นแบบมือถือนะไร้สายนะ โอ้โห เล็กกระทัดรัดมากเลย แต่เขาทำหน้าที่ได้เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นเปียกที่เป็นงานอุตสาหกรรมถังใหญ่ๆนะ คุณจะเห็นได้ตามร้านซักไอตัวร้านรับล้างรถนะ ใหญ่ๆที่เอาไว้ดูดถังเหล็กน่ะ นี่อยู่ในมืออันแค่นี้แล้ว ดูดเปียกได้นะครับ คุณพรมน้ำลงบนพรมแล้วเนี่ย ตัวนี้ดูดเปียกได้เพราะเขาแยกถังเก็บแบบเปียกมาไว้แล้วนะ เห็นไหมเนี่ย เอาไว้ทิ้งได้นะ แค่พรมไปที่ซักตัวเบาะไว้นะครับ คราวนี้ปกติถ้าเราซักเนี่ยมันไม่ได้สะอาดนะ เพราะว่าความสกปรกมันจะฝังจมลงไปในผ้าในตัวไอตัวฟองน้ำนะ มันต้องใช้ตัวนี้นี่ กด กดแล้วขัดแล้วมันจะดูดขึ้นมา ความสกปรกจะอยู่ตรงนี้เลย ยังไม่จบในชุดนอกจากมีที่ชาร์จ มีแบตเตอรี่ มีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ มีอะแดปเตอร์ เขายังมีหัวซอกซอนตัวนี้นะ เอาไว้ต่อเนี่ย เอาไว้ต่อตัวนี้เลยเนี่ยพอต่อเสร็จก็ตัวนี้ไว้ซอกซอนได้เลยนะ สักหลาด ข้างบนก็ได้สักหลาดโต๊ะสนุกก็ได้ ตุ๊กตาก็ได้นะ ดูดตุ๊กตาก็ได้นะ ซักแห้งได้เลยนะ ตัวนี้จัดได้เลย RNS B สองร้อย D ของ IRISOHYAMA มีประกันด้วยหนึ่งปีเต็มงาน เจ พี คิว Japan Quality ตะกร้านี้เลยครับ